เอามาแต่ใส่คืองามแต่รถคันนี่ โอ้อันคันจอดอยู่ในนั่นตัวนี้ ปาดสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายแฟนคลับ FC ครับมื้อนี้ยังอยู่เต็นท์รถ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์บ้านดงกลางบ้านต้นอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิมตอนนี้จานเอ๋เพิ่นเอารถออกมาเบิง นะครับ ออกมาตากแดดออกมาสูดอากาศว่าสันอยู่ในอันข้างในบนโดนเติบแล้ว โอ้ ไฮลักซ์ไมตี้เอ็กตัวนี้ถือว่าเป็นรถไอ ที่ทุกคน ชอบมากสมัยนั้นนะครับรถในตำนานนี่ ไมตี้เอ็กนะครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวสิถามราคามันก่อนคันนี่โอ้คันนี่กัน มา ทำความสะอาดแล้วงามไปคันนี่ เอาคือสะเวินแท้ อุ้ยนมัสการ สุดยอดเลยนี่ข่อย
รถสุดยอดเลยอาจารย์นี่รถ
เห็นคันนี่เราข่อยขึ้นมากไหมตะกี้ไหม
ว่าตะกี้รถจนจำเหรอไปเมืองว่ากันไปเมืองกับหัวหน้าเนาะ
บ่มีเงินซื้อได้สมัยตะกี้นั่นอยากได้อยากได้
รถจนจำใส่เครื่องเสียงเข้าไปแบบนี้ว้าย
นี่คันหนึ่งนี่ นี่คันหนึ่งมาด้าน้อยนี่ เท่าไหร่ก็คันนี่ จัน
บอสใช่ใช่เลย
ปิดเครื่องกันนะ เท่าไหร่ก็คันนี่เท่าไหร่ก็
87,000
87,000พี่น้อง
เฮ้ยซ้ำในเฮียตัวหนึ่ง
โอ้ซ้ำได้เฮียอีกแล้ว
ภาพสวย
<laughs> ซ้ำได้เฮียมานะมาท่านสบายใจไหม
สวยๆเดิม
เออ
มีเซลหลังกล่องมาซ้ำได้เฮีย สภาพเดิมๆสวยๆ
สวย
มาจากเพิ่นกันจังสิเลยรถผู้เฒ่าว่าคันนี่ โอ้งามเลย80,000กว่าพี่น้องคันนี่80,000กว่า สภาพสวยๆเลย รถมาจากอัน เขาเจ้าใส่มือเดียว นะครับรถมือเดียวว่าเนี่ย ผู้เฒ่า เอามา แต่ว่าผู้เฒ่าก็มักได้หลายรุ่นนี่ผู้เฒ่าเอามาผู้เฒ่ามักพร้อมโอ้คัดซี่มันงามขนาดเลย สวยเนาะคัดซี่เนาะ พุ่นอ่ะ กระบะ พุ่นอ่ะมึงที่ละกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมเลย กระบะอันยังก่อนนี่แอโร่ ใส่กระบะ
ไปเกี่ยวหญ้าให้ง่วงสุดยอดเหรอ
โอ้ยเอาไปขี่ในเมืองในซ่านก็ได้บ่จำเป็นต้องเกี่ยวหญ้าดอกจาน ซื้อไปเกี่ยวหญ้าวะนี่แม่รถดีๆอยู่แม่ เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้รถมันงามๆอยู่เนี่ย เว้ยเนาะ เด้ ท่านสบายใจไหมท่านสบายใจเสี้ยวมาอีกแล้วพี่น้อง แน่นอนแน่นอนรถคันนี้ เอาผู้ใดต้องการอยากได้รถปิกอัพนะครับหรือว่ารถกระบะ นะครับไปหัวไปสวนเขาเมืองเขาซ่านได้นะครับบ่แม่นแต่ว่าไปให้ไปหน้าเด้ไปเมืองก็ได้รุ่นนี้ ภาษีปี69แม่นบ่ก๊อต ภาษีปี69นะครับพี่น้อง ภาษีเต็มเห็นบ่เนี่ย ปี69เลยนะครับเดือน สิงหาพูนโอ้ใส่ปียาวๆเลย ภาษีเต็มครับคันนี่80,000กว่าพี่น้องสนใจทักมา มื้อนี้ยังอยู่เต้นละมื้ออื่นสิได้ไปงานอยู่ ไปงานรับจอบพิเศษกับอัน พ่อใหญ่โจซักกับอันอีพอซูเปอร์ยาวโออาเอมื้ออื่นสิได้ไปงานน้ำเพิ่นอยู่ เพิ่นว่างานเริ่มประมาณทุ่มนึง นี่ละประสานอยู่ใกล้ๆนี่ละอยู่แถว สำนักงานอิหยังก็รัตนสินเพิ่นว่าเดี๋ยวไปพ้อกันเด้ออ้ายเด้อซั่นดอกอีพ่อยาวก็สิไปเล่นน้ำในมื้ออื่นนี่ ทีมตลก เอาจังว่ากันแต่ว่าตอนนี้อยู่เต็นท์รถนี่ละ พี่ใดอยากได้รถคันนี้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แต่ว่าเป็นเบอร์โทรอาจารย์เอ นะครับ เบอร์โทรอาจารย์เอเพิ่นนั่นล่ะเดี๋ยวสิเอาไว้ให้นะครับบ่แม่นเบอร์โทรอาจารย์หลอยเด้อ
โอ้ยความยังบ่เย็น
แต่ว่าคลิปอาจารย์หลอยอยู่ โอ้ย
จ้างเว้นเนี่ยอาจารย์จ้างเว้นเนี่ย
ไอไหมไอคอแก๊กๆไหมไอ
อาจารย์
เป็นจังไดบ่ฮะ
จ้างเว้นเนี่ย
จ้างเว้นนี่ยัง
ให้เว้น
สิไปนำติ
มีน้ำ
โอ้ยเนาะ
300เองหรอก
พูดน่ะโอ้มีการจ้างเวียน <laughs> อยากไปนำ
ไม่ยังก่อน
จ้างเวียนแน่ๆ300สิไปนำว่าจันมื้ออื่นไหมเพิ่นจะไปเบิ่งคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตตลกพอซูเปอร์ยาว
ก็ไปตัว
จ้างเวียนแน่ๆบ่นะว่าบ่สิเว้าไหม
จ้างยังไงงานกับงานเจ้าของว่าจิ
เออ งานจากวังไหม
เอาสิเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เออ
แบกไอ้ถุงชุดถุงหยังให้
เออก็ได้นี่ล่ะ
โอ้ยบ่ ถุงสุดจะได้แต่งอะไรก็ไปรถแม่บ่ได้แบกไว้นำ
เป็นการไหนก็ได้
เป็นการเลยไหม
กันรถดอก
นี่แหม่เอิ้นพี่น้องมาซื้อรถนี่แหม่เนี่ยให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันนี่แหม่มันงามแต่ได้เบิ่งทางในดูจัน ฝั่งนั้นเปิดได้ปะ
เปิดได้สะอาดดีอย่างเลย เปิดของเครื่องไว้ค่ะเครื่องข้างในก่อนโหลด แอร์เย็นเพลงเพราะ
เอาคลิปไปมันจบก่อนไหมว่าเห็นว่าก็ดี ถ่ายคลิปบ่จบ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
เพิ่นสิว่าให้ได้เว้าเรื่องอื่นเสืออยู่ฮะถ่ายคลิปรถไปเว้าเรื่องอื่นเสืออยู่เพิ่นสิว่าผู้เพิ่นถ่าเบิ่งก็ถ่าอยู่ น้องพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้รถ กระบะ ดีแม็ก โอ้ยบ่แม่นนั่นไมตี้เอ็กโอ้ยดีแม็กมานะปากก็ดี ไมตี้เอ็กนะครับ รถแข็งแกร่งในตำนาน ผู้ใดก็ฮู้รู้ในเรื่องแข็งบ่ต้องห่วงนะครับ โอ้ยทางหลังแม่ เจ้าจอดไว้อัน
แก่จริง
ยักษ์ใหญ่เขาตั้งแต่อยู่ในอัน เต้นพุ่นบ่ได้ออกมาโซ่จักเทื่อมื้อนี้เอาออกมาตากแดด สตาร์ทเทื่อเดียวบึ้มเลยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้ นะครับเบาะเบอะยังดีเบิดบ่ขาดจักอันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเบาะยังดีไม่ขาดสักจุดเลยนะครับ
เอกลากล่อ
แคบคือกัน นะครับเบาะยังดีบ่มีขาด
เมื่อใส่ได้หมด
นี่นะครับเบรกมือใส่ได้เบิด นี่ประตูแน่นเปี้ยนะครับปิดไปบ่มีอีแดด บ่มีอีดอีดอาดอาดนะครับนี่เปิดเครื่องให้แล้วทั้งนี้
ล้อยางไม่เยี่ยม
ล้อยางนี่ก็บ่ต้องห่วงครับนี่
โอ้ยางเต็มเลยครับ
ยางเต็มนะครับนี่ยาง บ่ต้องใส่ได้อีก2 ปี 3 ปีหมดแล้วนี่
ไม่ก็สุขัน ปัญหาเดียวที่มีคือคันบ่มีเงินเติมน้ำมันขี่ไป
แม่นปัญหาเดียวนะคันว่ามีเงินเติมน้ำมันเลย
โอ้ประหยัด เติมร้อยเดียว
คันว่ามีเติมน้ำมันเนี่ยบ่ได้บัดนี้
เติมร้อยเดียวขี่จนลืมหล่น
โอ้ยคักหลายยังวะ นี่เครื่องก็เดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆพี่น้องผู้ใดเคย เรียนรุ่นนี้สิฮู้นะครับเครื่องเดิมๆอู้นี่ไหม ใหม่บ่นี่
ไม่
ใหม่ได้นี่เปลี่ยนใหม่ได้นี่เบิ่งแล้วนะ
เบรกไล่ระบบไม่
ระบบเบรกใส่ใหม่เลยนะครับพี่น้อง
ล่มเครื่องปั๊ม
แต่ว่าเครื่องนี่เดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆหม้อน้ำหม้อในบ่มีดันนะครับความร้อนบ่ขึ้นนะครับ ปกติดีแอร์เย็นสบายแอร์เย็นนะพี่น้องเด้อลืมบอกตัวไหนแอร์เย็นสวยๆเลยนี่เครื่องเอาเบิ่งลองสตาร์ทเบิ่งดูได้บ่นี่ว่างบ่สั่น
นำเลย
เอาโอ้ไอวูดๆเลยวะแอร์จะเปิดไว้ตินั่นแอร์นั่นเปิดก๊อกแรกมันสิเป็นแอร์พี่น้องแล่นวูดเลยก๊อกสองบึ้มเลยสตาร์ทบาทเดียวติดนะครับเลื่อนไม่เลื่อนไม่กันคลาสสิกขนาดนะครับคอนโซลโอ้จากไหนเมื่อหายผู้เฒ่าดิจากไหนเมื่อหายเฒ่าพอดินี่นะครับสังเกตเบิ้งโมนี่นะครับบ่เคยหมุนบ่เคยหยังเลยครับนี่ครับนี่จังซี่โอ้ดีดีพี่น้องดีสตาร์ทบาทเดียวติดเลยเนี่ยดับปิดก๊อกเดียวอาจารย์
แม่นปิดก๊อกเดียว
ตอนเปิดไปเป็นสองก๊อก
เปิดสองว่าสตาร์ทอันนึงเลย
โอ้ครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนอกสนใจนะครับรถคันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปเฮ็ดหน้าปกก่อนนี่มาไปสนอกสนใจเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับของจานเอเพิ่นนะพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรจานเอบ่แม่นเบอร์โทรจานลอยเด้อนี่ผู้ใดต้องการนะครับโทรมาได้เลยนะครับนะ0823053162นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องอ่ะโอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับจวดมาโทรมาพี่น้อง80,000กว่าบอกว่าเบิ่งมาจากช่องจานลอยรถให้อีกจัดไป